สวัสดีค่ะ
ดร.ปูค่ะ
ติตีค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลอง รสชาติของไฟเบอร์ฟิตกันนะคะ ทำไมอยากชิมไฟเบอร์คะ
พอดีเป็นคนหนึ่งอะค่ะที่ชอบพวกไฟเบอร์อะไรพวกเนี้ยค่ะเพราะมีตัวพรีไบโอติกและโปรไบโอติกที่ช่วยดูแลลำไส้ค่ะ
โอเค ก็วันนี้ตัว Fiber Fit เนี่ย นอกจากจะมีตัวพรีไบโอติกส์คืออาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ตัวดี ส่วนโปรไบโอติกส์ที่อยู่ในไฟเบอร์ อันนี้จะเป็นตัวจุลินทรีย์ตัวดี ชื่อ Bacillus coagulans ซึ่งมีความสามารถในการทนกรดนะคะ ทำให้มันทนความร้อนด้วย สามารถอยู่ในระบบทางเดินอาหารเราได้ยาวนานตั้งแต่เริ่มต้นจนสุดท้ายเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาชิมรสชาติกันดีกว่าว่ามันอร่อยระดับไหนเลย น้องติติถึงอยากมาชิมที่บ้าน มี2รสนะคะ ติติหยิบกัน เดี๋ยวพี่ช่วยถือไมโครโฟน
อืม นี่ค่ะมีสองรสค่ะ
สองรส รสนี้คือรส น้ำผึ้งมะนาว พูดง่ายๆ แต่เป็นน้ำผึ้งที่เป็นเขาเรียกมานูก้าฮันนี่อะค่ะ คือน้ำผึ้งเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบอยู่แล้ว คือต้านการติดเชื้อเขาเรียก antiseptic เนาะ ส่วนอีกอันนึงอ่ะจะเป็นรส fruit punch นะคะ เดี๋ยวเรามาชิม2รสกัน เราจะชงใส่น้ำก่อน ชงอันนี้ ครึ่งแก้ว จริงๆรสนี้นะ น้ำเต็มแก้วยังอร่อยเลยค่ะ
อ้าเหรอคะเดี๋ยวจะกินเยอะไป
เดี๋ยวก่อน เอาครึ่งดูก่อนก็ได้
ครึ่งหนึ่งก่อนเดี๋ยวกินเยอะไป
ใช่ค่ะ แล้วก็ชง
อืม
ดมดู
อืม หอมค่ะ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆหลุดกล้อง
เออ หอมมากค่ะ
<laughs> หอม หอมอะไรคะ
หอมมะนาวมั้งคะกลิ่นมะนาวใช่ไหมคะ
กลิ่นมะนาวใช่มะนาวแล้วอะไรอีก ได้กลิ่น
ออกน้ำผึ้งนิด
แล้วลองดมหลังจากที่แบบ ชงแล้วอะ
ๆอืมกลิ่นมะนาวน้ำผึ้งเลยค่ะ
กลิ่นมะนาวน้ำผึ้งเลยนะคะ อันแรกเลย พอแรกไปละ เดี๋ยวเราชิมกันเลย
อันนี้คือรสมะนาวน้ำผึ้งเอ๊ะจะถูกใจหรือเปล่านะ
มาใกล้ๆชิม
อืม ใช้ได้เลยค่ะอร่อยค่ะ
เติมน้ำมากกว่านี้ก็ยิ่งสดชื่นอ่ะ ถ้าเป็นน้ำเย็นเจี๊ยบอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
คือระดับนี้ก็รสเข้มข้นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรากินแบบเป็นระหว่างมื้อแล้วแบบเติมน้ำเยอะๆอ่ะ อันนี้ก็ฟินอยู่นะ
อืมค่ะ
แค่กินก็มีความสุข แค่ดมก็รู้สึกสดชื่นให้พลังแล้วค่ะ ทำให้รู้สึกทำงานทั้งวันได้อย่าง
อืม
กระตือรือร้นได้เลยค่ะ คือไม่ได้ชงกินก่อนนอนได้อย่างเดียวนะอันเนี้ย สามารถชงกินแบบพี่อะนะ ชงกินตอนกลางวันได้เลยอะค่ะ
อ๋อค่ะ
กินระหว่างมื้ออาหาร ก็
สดชื่นดีนะคะถ้ากินกลางวันมันน่าจะได้ไม่ง่วงหลับ <laughs> จะได้ไม่ง่วงนอน
กินกับข้าวเลย เออใช่ใช่ไม่ง่วงหลับ คือมันไม่ใช่แบบไฟเบอร์เหมือนแบบลูกเก่าๆอะ
ขอชิมอีกรอบหนึ่งนะคะ
โอ้อยากกิน ได้เลยได้เลย
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้อร่อยมากเลย
อร่อย
แล้วมีอีกอันนึง สีแดง สีแดง
อืม
เอาแก้วมาลองเลย
สีแดงนี้รสอะไรนะคะ
Mix Fruit Punch <laughs> นะคะ เอาแก้วนี้ชงเลย อันนี้ครึ่งแก้วก็พอ น้ำประมาณ 200 ml ก็พอค่ะ 200 ml ครึ่งแก้ว จะรสเข้มข้นมากเลยสำหรับ Mix Fruit Punch มา
Mix fruit punch
ซองเขาก็สีแดงอย่างนี้ จึ๊ก
อืม
ๆ ถ้าเป็นน้ำเย็นเจี๊ยบนะ
แปลกได้เลย
มันจะคนง่าย จะละลายง่าย
อ๋อเหรอคะ
แล้วมันก็อร่อยสดชื่น
อืม
ได้อยู่
ลองมาชิมกันดู อ่า มิก
Mix Fruit Punch
อืมก็อร่อยอีกแบบหนึ่งค่ะอืมจะแบบกลิ่น
อร่อยแบบ
ผลไม้จะออกเยอะกว่าถ้าใครที่ชอบกินผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ควรที่จะกินรสนี้อืม
จะหวานหวาน
จะออกหวานนิดๆค่ะไม่ได้หวานมาก
สดชื่น
สดชื่นค่ะ อืมชิมคนเดียวสองแก้วเลยเนี่ย
<laughs> ตอนนี้น้องแดงกับน้องเหลืองอันไหนชนะ
<laughs> ถ้าส่วนตัวนะคะชอบน้องแดงค่ะ รู้สึกว่าชอบน้องแดงเพราะออกกลิ่นผลไม้โดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบกินผลไม้อยู่แล้วด้วยค่ะ
<laughs> สาวสวยอ่ะ กินสีแดง
<laughs> สาวสวยต้องกินสีแดง
<laughs> สาวสวยกินสีแดงค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาลอง ดูว่าการกินไฟเบอร์แล้วมันให้ผลอะไรนะคะ ในคลิปหน้า วันนี้ก็เราสองคนลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ชุด ซองก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวช่วยในการขับถ่าย ช่วยลดอาการท้องอืด ทำให้การกินอาหารดีขึ้น ดูดซึมอาหารได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำให้อุจจาระนุ่ม ขับถ่ายง่ายไม่ต้องปวดเบ่งนะคะ สามารถดื่มก่อนนอน แล้วก็ดื่มระหว่างวันได้ จะทำงาน 8 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เข้าห้องน้ำแบบมีความสุขเลยค่ะ ตอนนี้มี 3 รสแล้วนะคะ